ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีแฟนเพจลูกสาวหล่าสู่คู่สู่คน ทักทายพี่น้องยามมื้อเช้าครับพี่น้อง ประมาณจัก 6 โมงกว่าๆ ครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ผมสิไปเวียกแต่เช้าเลยครับพี่น้อง ก็เลยมาทักทายพี่น้องก่อน ก็คาใจแต่มื้อคืนนี่แหละครับพี่น้อง คือพี่น้องเพิ่นถามไว้หลายมื้อแล้ว ผมก็ลืมตอบนะครับพี่น้อง บัดนี้ผมก็สิเว้าสู่ฟังว่า ทุเรียน อาการทุเรียนใบเหลืองแบบนี้ ถ้าเป็นบอนเขาเอิ้นบอนสีครับพี่น้อง เรียกว่าเป็นบอนสี มันบ่แม่นเด้ครับพี่น้อง มันขาดธาตุอาหารบางอย่างในดินนี่แหละครับพี่น้อง วิธีการแก้ไขผมสิบอก ผมสิเว้าสู่ฟัง จากผมเฮ็ดมาแล้ว แล้วก็เห็นต่อหน้าผมนี่แหละครับพี่น้อง กำลังแตกยอดแล้ว ยอดตัวที่ออกมาใหม่นี่ครับพี่น้องครับ มันจะไม่เป็นนะ พี่น้องลองติดตามโลดต้นนี้ ถ้ามันออกมาใหม่ปุ๊บมันจะหายเลยครับพี่น้อง วิธีการแก้ไขคือเราดูที่ข้างล่าง ตอนแรกเลยพี่น้องครับ เราต้องแก้ที่ดินก่อน แก้ที่ดินก็บ่ยากครับ ก็ผมนะ สำหรับผม ผมใส่แค่หนึ่ง พวกเศษพืชเศษผักที่ของเหลือใช้ในเฮือน แล้วก็พวกขี้งัว ขี้ควาย ผมก็ใส่ไปแล้วนะพี่น้อง ในผมแก้นี่ แต่ว่าหญ้ามันขึ้นปิดเนาะครับพี่น้อง แล้วก็ปรับสภาพดิน หรือบางคนง่ายๆ คือหาฮิวมงฮิวมิกมาใส่ก็ได้ครับพี่น้องเนาะ ปรับสภาพดินก่อน หลังจากนั้นก็พ่นฮอร์โมนทางใบ แล้วก็พ่นฮอร์โมนทางใบ แล้วก็ให้น้ำปกติ เวลาพ่นยารานี่ครับพี่น้อง หมายความว่ายารานี่ แต่ผมมียาราของผมใส่อยู่ต่างหากดอกพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากฮู้ก็ทักผมมาก็แล้วกัน ไปหาซอกหามาใส่เอาครับพี่น้อง นี่แหละ เวลาพ่นยารานี่ให้พี่น้องพ่นจากนี่เลยนี่ พ่นลงเรื่อยๆครับ พ่น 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 พ่นมาเลยครับพี่น้อง อันนี้ผมบอกแบบมือใหม่เลยนะครับนี่ พ่นแล้วก็พ่นอาบตามลำต้นลงไป แล้วก็พ่นในหน้าดินนี่ครับพี่น้อง นี่เอาแบบนี้เลย แล้วก็พ่นขึ้นใหม่ แล้วก็พอแค่นั้นแหละครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ปัญหามันก็สิหายไป นี่เห็นบ่ ของผมนี่เริ่มแตกยอดแล้วครับพี่น้อง ต้นนี้ผมเฮ็ดคลิปมาทีหนึ่งแล้วเด้ครับพี่น้อง บ่แม่นว่าผมบ่เคยเฮ็ดเด้ ประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้ว ผมเฮ็ดคลิปตอนนั้นเพิ่นเหลืองใหม่ๆนี่ แบบนี้ เป็นอาการแบบนี้ใหม่ๆเลยครับนี่ ผมเห็นแล้วผมก็เลยบริหารจัดการโดยที่ผมเอาเมื่อกี้นี่แหละ พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ผมว่าจั่งใดก็หาย ผมรับประกันเลยตัวนี้หาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เฮาต้องใส่ยาให้ถูกโรค ใส่ปุ๋ยให้ถูกสูตร ใส่ยาให้ถูกโรคเด้อพี่น้องเด้อ วิธีการดูแลต้น บ่ว่าต้นไม้หรือคนหรือสัตว์ทุกอย่างต่างๆนี่ครับ ถ้าเฮาใส่ยาบ่ถูกโรคจั่งใดก็บ่เซาครับพี่น้อง ผมว่าการเอาเศษอาหาร เศษผัก เศษหญ้ามาใส่นี่ ผมว่ามีผมผู้เดียวเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากลองเบิ่งก็ลองเด้อพี่น้อง ผมประกันเลยว่าบ่เป็นหยังครับ แต่ว่าใส่ระดับ ถ้าต้นส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ ใส่ประมาณนี้ครับ นี่เศษอาหารเห็นอยู่ เปลือกบักบกบักโม่ผมผ่าแล้ว ผมหมักไว้อาทิตย์หนึ่ง แล้วผมก็มาใส่ บ่แม่นเชิงลักษณะหมักดอกพี่น้อง คือเอาใส่ถังไว้ในครัว เวลามัน เวลามันเต็มแล้วก็เอามาเทใส่นะ แต่ว่าแม่บ้านเริ่มจ่มแล้วล่ะ ลาวว่ากลิ่นมันออกแฮงโพด <laughs> จะหาแนวมาปิดดีๆ ได้เด้อบัดนี้ ลาวว่า <laughs> ครับ บ่เป็นหยัง เฮาก็นี่แหละครับพี่น้อง บางครั้งบางสิ่งบางอย่างเฮาก็ต้องอยู่กับธรรมชาติเด้อครับพี่น้อง เฮาก็ใส่ธรรมชาติซ่อยเหลือเพิ่น เดี๋ยวมันก็หายเองครับนี่ พี่น้องลองติดตามเบิ่งโลดว่าต้นนี้นี่มันสิเป็นจั่งใดอนาคตต่อไป เพราะว่าผมมั่นใจว่าผมแก้ได้ครับพี่น้อง ผมแก้แล้ว ใบเหลืองๆ แบบนี้บ่ต้องห่วงครับ เฮ็ดตามผม ถ้าผู้ใดอยากรู้รายละเอียดทักไลน์ผมมาเลยครับพี่น้อง หรือว่าโทรศัพท์มาหาผมก็ได้ 0895772445 นี่คือไอดีไลน์พร้อมครับตัวนี้ ผมสิได้บอกวิธีแก้ไขแล้วก็แนวทาง หาหยังมาใส่มันยังสิหายนะครับพี่น้อง คันเฮางมเท้าอยู่ผู้เดียวบ่ได้ดอกครับพี่น้อง นะ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืม อันนี้เฮาเว้าแบบพี่แบบน้องกันเด้อพี่น้อง บอกกันตรงๆ เลยล่ะ จังซี่ล่ะ จังใดก็อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืม ขอให้ทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ ฮักแพงแบ่งปัน สบายดีสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ